สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนเว้นอยู่นาลูกอีสานคืนถิ่น คลิปนี้มาไถนาแต่เช้าพี่น้อง สายเติบแล้วล่ะ คลิปนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนเว้นอยู่นาลูกอีสานคืนถิ่นมาให้มานาคือเก่าครับเช้านี้ก็มาไถนาแต่เช้าพี่น้อง ก่อนที่ มุมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับมื้อนี้ดำนามื้อแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนอนเว้นอยู่นาลูกอีสานคืนถิ่น ครับกับรถคู่ใจพี่น้อง รถไถ อับเดี๋ยวไถนาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมุมบรรยากาศนำกันบางช่วงบางตอนเด้อสิเอาลงคลิปสู่พี่สู่น้องเมือง นะครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ของน้องเว้นนอนเว้นอยู่นาลูกอีสานคืนถิ่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในเด้อพี่น้อง นะครับ หาอยู่ดีเมียงบางเมืองบรรยากาศเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำกันพี่น้อง มาพี่น้องไถนาวันนี้พี่น้องมาไถนาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ ครับถามไถกันพี่น้อง ครับหลังจากไถนาแล้วก็สิคาดนาแล้วพี่น้อง คาดนาแล้วพี่น้อง ครับคาดหน้าแล้วแปดเติดพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องไปดำนากันพี่น้องไหมหลังจากคาดหน้าแล้ว อ๋อพี่น้องสิหาบกล้าไปดำเลยเดี๋ยวบัดนี้ กล้า หาบครั้งละ10นึงดอกพี่น้องมันหนัก ดำนาจักมัดกัน ก็จะไปไทย
มัดกาอยู่วาดใหญ่กว่ามัดกา
ฮะ
มัดกาอยู่วาดใหญ่กว่ามัดกา
กับบรรยากาศดำนามื้อแรกเด้อพี่น้องเด้อ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากพี่ตอนน้อง คลิปวิถีชีวิตแควไร่นาคือเก่าพี่น้องนอนเว้นอยู่นาลูกอีสานขึ้นถิ่น แดดฮ้อนพี่น้อง ช่วงนี้ก็พัก นะครับ ครับ สำหรับคลิปดำนามื้อแรกแฮกหมานก็ ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้องเอาบรรยากาศดำไร่ดำนามาฝากพี่ตอนน้อง นะครับ แดดฮ้อนคักพี่น้อง เศร้าเมื่อยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้พี่น้องอยู่ดีแม่งสู้ขู่สู้คนลำลำรวยๆ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เขามาชมมาเมือง มาเป็นกำลังใจ ดำนาตากแดดพี่น้อง ครับ กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาเมืองอยู่ดีแม่งสุขุสุขคนร่ำรวยพี่น้องสวัสดีครับ